ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนไปทะเลที่สามนะเพราะว่าอัปเดตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไปทะเลที่สามนะไปยังไงนะฮะก็ตอนนี้พี่อยู่โลกเก่านะเดี๋ยวไปโลกใหม่ก่อนนะครับโอเคก็ตอนนี้เราก็อยู่โลกใหม่แล้วเนาะก็สำหรับใครที่เลเวลพันห้านะมันจะขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับว่าสามารถไปโลกใหม่ได้นะครับให้เราไปที่คอลอสเซียมเนาะให้เราไปที่คอลอสเซียมนะครับก็คือตรงนู้นเนาะอ่ะนี่เนาะก็จุดปล่อยนักโทษนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมี เอ็น พี ซี ของแอดมินอยู่นะครับนี่ตรงนี้เนาะก็เลเวลพันห้านะครับผมสามารถกดไปได้นะครับไปไปเลยนะครับโอเคก็เมื่อเรามาแล้วนะครับมันจะให้เราตีเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะก็เป็น เอ็น พี ซี owner นะครับอุ้ยฮาคิเปลี่ยนเหรอท่านผู้ชมโอ้ระบบฮาคิเปลี่ยนนะครับก็ไม่รู้นะตีคนเดียวได้หรือเปล่านะครับก็ลองดูก่อนนะเออมีนอนมีนอนโอ้โอ้โอ้คนเดียวไม่น่ายากไม่น่ายากนะครับไม่น่ายากไม่น่ายากชึบชึบ ชึบ นี่นะ ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอ้ อืม หลบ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  โอ้ เอ็น พี ซี ไม่โหดเท่าไหร่นะบอสรอโหดกว่าเยอะเลยนะครับ โอ้ผิด วืด อืม ชึบ ชึบ ไม่รู้ว่ามันตีแรงหรือเปล่านะครับ ยังไม่โดนตีสักทีหนึ่ง ชึบ ชึบชึบ ชึบ อุ้ยโดน โดนแล้ว เอ้า เอ้าเลือดยังเหลืออยู่ตั้งเยอะ เขาคัดซีนเฉย โอ้ อย่างเท่อย่างเท่ครับอย่างเท่ โอ้โอ้ โอ้ โหสู้กันใหญ่สู้กันใหญ่ อื้อ แล้วไงต่อ อ๋อเจ็บข้าเจ็บเออเออเอออ๋อ ชุบโอ้ยดาบหลุดมือ อืม ยังไง ชึบเออเป็นฉากเออเออเออไม่ไหวคุกเข่า โอ้เจ็บ เสียงเพลงอย่างอลังการ เออโอ้โหทำไมโหดจัง แบกเรานะครับผม แล้วก็ไปโลกใหม่ ใช่ไหม อ๋อเราไปที่กินโซนนะครับผม ไปหามิสเตอร์กัปตันนะครับผมที่กินโซนนะ โอเคก็มีสอนอยู่นะครับ โอเคมิสเตอร์กัปตันที่กรีนโซนนะครับ อ่านี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมนี่ไงครับ นี่คนนี้นะครับผมจะพาเราไปทะเลที่สามนะฮะ ไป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 ดูทะเลที่สามกันนะครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหลดแล้วนะครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้วโอ้ยเกาะยังใหญ่ เกาะใหญ่มากท่านผู้ชม ใหญ่มากครับ ถ้าเราจะกลับโลกเก่าอ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้เนอะถ้าเราจะกลับโลกเก่าเนี่ยฮะ เราน่าจะมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก มาสำรวจกันดีกว่า ไปตรงนี้ fruit shop อืม มาดูดิ ผลใหม่นะครับ มาดูผลใหม่กันดีกว่า ผลใหม่ ผลใหม่ โอ้ ผลกิโลนะครับ ผลกิโลต่อจากผลสปริงนะครับ ก็กลายเป็นผลเกลือนั่นเองเนาะ อันนี้ผลกังหัน เฮ้ย ผลกังหันก็มา นี่ไง ผลอะอะไรนะ ผลฟาคอนนะครับผม ผลเหยี่ยวนะครับ ผล diamond ผล love นี่ เอ้ย ผลดอ ผลประตู โอ้ นี่ผลพิษนะครับผม โอ้ ต่อจากผลโอเปเลยเหรอ โอ้ เจ็ดผลนะครับผม เจ็ดผลนะฮะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวที่หลังเนาะ เดี๋ยวมาสำรวจเกาะที่โลกใหม่ก่อนเนาะ อืม ตรงนี้ก็เป็นที่ save จุดเกิดนะครับ ก็ถ้าเรามาแล้วมันก็จะ save ให้เลยละมั้ง โอ้ย ตรงนี้ เอ็น พี ซี เก็บเลเวลนะครับ ก็จุดรับ quest นะ ก็อยู่ตรงนี้เนาะ quest แรกฟาร์มได้ตอนเลเวลเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม quest แรกนะครับ แล้วก็ quest ที่สอง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนอะเอ้ย เรามาทำ quest ที่สองได้เลยนะครับเนี่ย เอ่อ ตรงนี้ quest แรกนะครับ quest ที่สองอยู่ตรงไหนอะ นี่ใช่ปะ โอ้ ตรงนี้ quest ที่สองฮะ ค่อนข้างอยู่ห่างเลยเนาะ อ๋อ เอ็น พี ซี quest แรกมันจะอยู่หน้าเกาะตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับผม เอ่อ บอท เอ็น พี ซี ของ quest แรกนะครับ อู้ยังใหญ่อะ แล้วก็ เอ็น พี ซี ของ quest ที่สองนะครับผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอ้โห ยืนอย่างไกลอะ โอ้ย กล่องเท่าไหร่เนี่ย กล่องเท่าไหร่ อุ้ย กล่องเก้าร้อย <laughs> อุ้ย สำรวจกันก่อนดีกว่าเนาะ อือหือ อย่างใหญ่ครับ เดี๋ยวขอดูมุมสูงหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับผม มีกี่เกาะ โอ้ย ตรงนู้นมีเกาะหนึ่ง เฮ้ย เกาะของโบอาแฮนค็อกป่ะ อเมซอนลิลลี่ป่ะ แล้วก็ตรงนู้น ตรงนู้นเกาะอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเกาะของไอ้นี่ป่ะ เกาะอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกนะครับ เออ น่าจะเป็นเกาะที่ฝึกอูซบป่ะ แล้วก็ตรงนู้นมีเกาะหนึ่งนะครับ สามเกาะนะครับผม ไปดูกันเลยไหมไปไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปดูขอเปลี่ยนเป็นใช้ผลแสงดีกว่าเนาะ อ่ะ ไปดูเกาะใหม่กัน โอ้ใหญ่มากครับ ยังใหญ่เลยอะ ว้าว น่าจะเป็นข้างในนะจุดฟาร์มเลเวลนะครับ ข้างนอกน่าจะเป็นแบบไอ้นี่เฉยๆ เอ่อ ตกแต่งนะครับ โอ้นี่ไงจุดรับ quest ตรงนี้นะครับ น่าจะใช่ ใช่ป่ะ อ่ะ จุดรับ quest น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ ไปดูเกาะนู้นก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเกาะนู้นกันดีกว่านะครับ อืม เกาะอะไรเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เฮ้ย อ๋อ รู้แล้ว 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 เกาะของชอปเปอร์แน่เลยครับ ที่ชอปเปอร์ไปฝึกกับ เอ่อ พวกหมอป่ะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นเกาะชอปเปอร์นะครับ โอ้ นี่นี่เกาะชอปเปอร์เนาะ ข้างบนจะมีรังนกด้วยนะครับ เราไปดูเกาะต่อไปกันนะครับ เฮ้ย เกาะนี้นะครับผม น่าจะเป็นปราสาทมีฮอกป่ะ หรือแมรี่จัว พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้ยังใหญ่อ่ะ โอ้ ยังใหญ่ยังใหญ่นะครับผม มีจุดฟาร์มเลเวลไหม เอ่อ ไม่มีจุดฟาร์มเลเวลหรอ ไม่มีครับผม หรือต้องเข้าไปข้างใน โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเกาะบอสดาบใหม่หรือเปล่า น่าจะใช่หรือเปล่าครับ เอ่อโห เอ็น พี ซี อย่างเยอะอะ ทำอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาศึกษาอีกทีแล้วกันเนาะ เฮ้ย อันนี้อะไรจุดลงดันเหรอ เฮ้ย อะไรอะโอ้ปริศนาเยอะไปหมดเลยอะ โอ้โห เอ็น พี ซี อย่างเยอะครับเกาะนี้นะครับ โอ้โห ทำอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ พวก fighting style ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ โอ้ ใช่ไหม อืม เดี๋ยวค่อยมาดูต่อแล้วกันเนอะท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนอะสำหรับคลิปสอนมาทะเลที่สามนะครับและโลกใหม่แล้วก็การมาสำรวจเกาะใหม่นะครับผมของทะเลที่สามนะฮะก็เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปแล้วกันเนอะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.